สวัสดีครับผม จากเพจ Facebook ฟองคำฟาร์มนะครับ มูลไส้เดือนและน้ำหมักมูลไส้เดือนสำหรับ การทำการเกษตรที่ยั่งยืนนะครับเนาะ วันนี้นะครับผมทางฟองคำฟาร์มของเรานี้ ก็จะมีครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมสำหรับคนเชียงใหม่หรือ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับผม ในการ ออกโปรโมชั่น สำหรับ มูลไส้เดือนนะครับผม นะครับตอนนี้เนาะ เรามีโปรโมชั่น นะครับ มูลไส้เดือนนะครับผมราคาส่งนะครับผม ซึ่งราคาจะอยู่ที่ประมาณนะครับ10 บาทถึง15 บาทต่อกิโลกรัมนะครับเนาะ นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถนะครับ ทักเข้ามานะครับสอบถามรายละเอียด จากทางเพจได้เลยนะครับเนาะ นะครับ นี่ก็จะเป็น ฟาร์มเลี้ยงไส้เดือนของเฮานะครับเนาะของฟองคำฟาร์มนะครับผมนะฮะ นี่ก็จะเป็นลักษณะการเลี้ยงนะครับผม นะครับประมาณนี้ครับมูลไส้เดือนของฟาร์มเฮาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม นะครับ มีโปรโมชั่นเนาะ1 โลนะครับผมราคาจะอยู่ที่ประมาณ 10-15 บาทนะครับผม ก็พี่น้องเกษตรกรนะครับผมก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับเนาะ อย่างเช่น นำไป ใช้ใน การปลูกผักออร์แกนิกหรือการปลูกผักปลอดสารนะครับผม หรือนะครับผมใครที่สนใจที่อยากจะนำไปต่อยอดนะครับผมเช่นจะนำไปใช้กับ กัญชาหรือเมลอนนะครับผมก็สามารถทำได้เนาะแล้วก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมก็คือ การนำไปต่อยอดในการนำไปจำหน่ายต่อนะครับผมนะครับก็จะเป็นราคาส่งเนาะที่เราจะขายให้นะครับผมนะครับ เกษตรกรหรือลูกค้าคนใดสนใจนะครับที่จะนำไปจำหน่ายต่อนะครับก็สอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับเนาะ ครับรายละเอียดจะประมาณนี้นะครับมูลไส้เดือนเฮา มูลไส้เดือนเฮานี้จะเป็นมูลไส้เดือนที่ ผ่านการตรวจนะครับจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ เขต 6เนาะจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ได้ใบรับรองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์คุณภาพนะครับผมลักษณะการเลี้ยงของเราก็จะเลี้ยงเป็น พื้นที่เปิดนะครับเนาะเป็นโรงกว้างๆมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับผมแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีความสะอาดในระดับหนึ่งเลยนะครับผม นะครับ โรงเลี้ยงก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับมีตะข่ายคุ้มนะครับป้องกันสัตว์นะครับหรือ สิ่งต่างๆเนาะที่จะเข้ามาก่อกวนนะครับหรือมาทำลาย ตัวมูลไส้เดือนกับน้ำหมักมูลไส้เดือนของเรานะครับผม ครับผม อันนี้นะครับผม ก็จะเป็นมูลไส้เดือนนะครับผม ที่ตางเฮาฟองคำฟาร์มนำมาผึ่งแห้งนะครับผม จะมามีการนำมูลไส้เดือนไปตากแดดนะครับเนาะ จะใช้นะครับ ลมนะครับในการผึ่งทำให้มูลไส้เดือนแห้งนะครับผม เพื่อที่จะรักษานะครับ พวกคุณค่าทางสารอาหารนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ให้คงสภาพอยู่ในมูลไส้เดือนของฟาร์มของเฮานะครับ ให้ได้นักที่สุดนะครับผม นะครับ ครับ ลักษณะมูลไส้เดือนของเฮานะครับ จะมีน้ำหนักเบานะครับเนาะ แล้วก็จะเป็นผงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ
ฟองคำฟาร์ม เพราะเราใส่ใจในการปลูก